ขนมให้เด็กๆ
เออ
เอก
กิน
ครับผม
กี้ซียูสวัสดีครับนี่น้องแดก็นะ
ค่ะขอบคุณคือกันค่ะ
นี่ใจดี
ครับนะ
ที่ช่วยเหลือ
ครับ
ช่วย
ตลอด
เห็นปากลายๆแบบนี้ใจดีครับผม
เหลือนะครับโดยการให้ค่านวดไปนะโอ้
ให้ค่านวด 250
พี่มาหา ฟังนะใจดีเหรอ
อ๋อนะ ขอบคุณมากนะน้องแด
ไม่ต้องหัวเราะ
เห็นปากจัดๆนี่
นะ น้องแดบอกว่าถ้าจะให้เพิ่นเฉยๆมันก็ไม่คือนะก็ให้เพิ่นได้นวดได้อะไรช้า
อันนี้คือเพิ่นนวดให้เมื่อกี้ก็
นวดให้เนาะ
ใช
เลย
่
ถ้าเราเมื่อยอีกเราก็โทรให้เพื่อนไปนวดที่บ้านก็ได้เนาะเพื่อนจะได้
อืมดีแล้วล่ะดีดีดีถูกต้อง
ไอ้ในนวดได้
มีรายได้
ถูกถูกอัน
หนึ่งในนวดได้
นี้ถูกอันนี้เห็นด้วย
ให้เพื่อนรูดไอ้ในนะขาเพื่อนมันตึงนะไหม
เดี๋ยว
หาน้ำมันไว้
เพื่อนชอบเป็นตะคริว
อ่ะเราเขาเด้อ
ถ้าบอกกับน้ำมันอ้อย
เอาเข้าเรื่อง
ครับแม่เรื่องเดียวครับมีอะไรถามนะ
อืม อืม
ถามเลย
ถามว่า
ถามพร้อมที่จะตอบ
อืม
เป็นไงมาไงนะถึงเรียกว่าแม่เลี้ยงเดี่ยว
อืม
แต่ก่อนแต่อะไรเป็นไงสาเหตุ
สามีเจ้าไปใส่
เอา
สามีเขาก็ไปมีคนใหม่
อ
โอื
ม
นะครับผม
อดีตเนาะอดีตเนาะ
อดีตแต่ก่อนก็ทำงานส่งตังมาให้ลูกกับ
คือคุณแม่ เลี้ยงเดี่ยวทำงานอยู่กรุงเทพหรือเปล่าอยู่ทำงานเนาะ
สา ทำงาน
เดี๋ยวก็สามีอยู่ในบ้านเนาะอยู่บ้านเราอยู่ลูก
เลี้ยงลูก
อืม
แล้วก็
อืม
ตามคนลิ้นมานะ แล้วก็ส่งตังมาให้สามีใช่ไหมนะครับผมก็
เดี๋ยวนะ เดิมทีคุณแม่ไปทำงานที่กรุงเทพ
ครับผม
แล้วก็ส่งเงินมาให้ลูก
ใช่
ให้พ่อให้ลูกใช้
ที่บ้าน ส่วนพ่อเนี่ยเลี้ยงลูกอยู่บ้านใช่ไหมแต่ก่อน
ใช่ ใช่ใช่
กี่ปีครับแม่กี่ปีแล้วมัน10 ปียัง
เลิกรากันนานหรือยัง
ก็5-6 ปีเลย
5-6 ปีเนาะ
5-6 ปี
บ้านตั้งแต่เลิกเนาะแต่ได้อยู่กับสามีเก่าเมื่อกี้
อืม
อันนี้ คนที่ทำบ้านหลังนี้คือทำด้วยกันใช่ไหมกับสามี
ทำสองคนกับแฟนน่ะไม่ได้จ้าง
ไม่ได้จ้างทำเอง
อืม
นะครับผม
ทำเอง
โอ้
อ
อันนี้บ้านหลังนี้นี่คือสาเหตุที่บ้านทำไมไม่เสร็จ
ืม อืม
ครับผม
แล้วทำไมถึงก่ออิฐบล็อกทำไมครึ่งกลางๆ
ครับ อืมอืมอืม
ครับผม
เพราะโดยปกติถ้าเกิดเราจ้างช่างหรือว่าที่ งานช่างในส่วนใหญ่เมื่อนี้
อ่าอ่า
สังเกตดูห้องน้ำก็แหว่งไปเห็นไหม
อืม
อย่าไปทายเด้อคนจะมาห้องน้ำคนเดียว
ห้องน้ำอ่ะ เห็นไหมห้องน้ำก็แหว่ง
อืม
ครับผม
นะก็คือทำเอง
ครับ
นี่นะ FC นะ
ตอ
นะ
นที่อยู่ด้วยกันอยู่กับสามีอยู่
ครับภายในบ้านเนาะพี่น้องเนาะ อ
ตอนที่ยังอยู่
นะครับผม
ืม
กับสามีช่วยกันก่อ
ครับผมแต่ก็เกิดเหตุมาเหตุอย่างว่าเนาะก็
อันนี้
แต่เราก็
อืม
ก็เป็น
ไม่อยากจะ
ไม่
เนาะ
อืมอืมอืมก็
อยากจะไป
ครับ
ถือว่ามันผ่านมาแล้วก็สู้ๆแล้วกันนะครับนะ
เราครับผม แต่ว่ามี FC มาท่านไงว่าทำไมบ้านหลังใหญ่จังไงก็เราก็อยากจะอธิบายให้
อืม อืมอืมอืม
FC ฟังไง
FC บางท่านก็บอกว่าบ้านหลังใหญ่
อืม
ใหญ่ครับผมใหญ่
เนาะ บ้านหลังนี้ไม่น่ามาช่วยเหลืออะไรก็ว่ากันไป
ใช่นะครับผม
อืม
แต่บอกตรงๆว่าบ้านหลังนี้เพิ่นมีตั้งแต่ตอนที่เพิ่นอยู่กับสามี
นี่
ครับผม
เมื่อกี้ผมแอบไปเห็นเพื่อนบอกว่าก่อนที่ทำบ้านเนี่ย เพื่อนมีที่นอนส่วนตัวสามแม่ลูก
ก่อนที่จะทำบ้านหลัง
ครับ
ที่จะทำบ้านหลังนี้
นี้
อ๋อ
ไปดูไหม
ไปดู
ครับไป
ใจมองจะวานไปผ้าไทยข่อยไปเบิ่ง
นะครับผม คือ
อ๋อ
พวกเราก็ไม่ได้แบบนะแล้วก็มีที่มาที่ไปนะ
ใช่
FC ที่ว่าเรามาช่วยนะครับผมไม่ใช่ว่า
ครับ เราก็
เรามาก็มาเราต้องทุกคนแล้วก็
เราเช็คเรารู้เราดู
แต่ว่าผมดูบ้านหลังนี้เหมือนจะ
ครับผม
ไม่โอนะ
ครับผม
นอนสามคนแม่ลูกอัด
นี่ครับ FC
ฮะ
นี่
อันนี้คือที่นอนบ่
แมน
ที่นอน
ตอนไหนแต่ก่อนหรือเปล่า
ก็ตอนเลิกกับแฟนแล้วก็พากันมานอนที่นี่เพราะบ้านมันไม่เสร็จไง
โอ
อ๋อแต่ก่อนมัน
้นะครับ
มันจะโล่ง
จะโล่งเลยยังไม่มีอะไร
ครับผม
มันมีแต่เสา
มันจะเสา
มีแต่เสาอ๋อ นี่เป็นไง
โอ้นี่บอกบันได
อ๋อถ้าลูกนอนในนั้นมันมีล็อกก่อนได้เนาะ
อ๋อนี่นอนเป็นไอหลังกระบะรถเนาะ FC นะครับ
อันนี้คือที่นอนบอกแต่ก่อนนะ
แล้วเพิ่งก็ตีไม้ใส่
คือล็อกคือนอนตรงนี้เพราะมันล็อกได้ใช่ไหม เรื่องไง
ก็บ้านยังไม่เสร็จไงยังไม่ได้นั่น
อ๋อนอนแบบชั่วคราวรอบ้านเสร็จก่อน
เห็นไหมฮะ FC นี่ที่นอนเพิ่น
สี่
อันนี้มันเป็น อ๋อหลังคารถนี่
เออ
หลังคารถแล้ว
ใช่
เป็นหลังคารถ
ก็มาทำเป็นดัดแปลงใส่อันนี้
นี่ยังมีที่นอนเพิ่นอยู่
แล้วก็มีตัวรถ ตอนแรกผมก็นึกว่ารถนะที่จอดอยู่ข้างหลังนี่
เออ
ผม
<laughs> ผมคิดว่าเฮ้ยมีรถกระบะโอ้ตกใจผมรีบเดินมาดูอ๋อไม่ใช่นะมันเป็นโครง
ครับดีดูครับมีตรง
หลังไอ้กระบะเก่า
มันเป็นโครงกระบะแล้ว
ห้องที่น้องๆเขานอน
ครับ
เขามาทำแบบนี้เนาะ
ทำเป็นใส่มงใส่ไม้ทำเป็นบ้าน
อันนี้คือที่นอนสามแม่ลูกสมัยก่อน
ใช่
โอ้
อืม
ก็หนักอยู่เนาะ
อืม
ก็
นี่ FC คือที่นอนนอนอยู่ท้ายหลังคารถ
ใช่
รอให้บ้านเสร็จ นะครับผม
แล้ว
อืม
ทำบ้านสังเกตดูว่าการก่อการอะไรเนี่ย มันจะครึ่งๆกลางๆ
อืม อืม
เห็นไหมมันจะไม่มีจุดไหนที่เรียบร้อยเลย
อืม
เออ
ก็เขาทำกันเองเนาะ
ใช่เขาทำกันเองทีนี้ก็มีเหตุเลิกกันกับสามีก็เลยค้างอยู่อย่างนี้มากี่ปีแล้วนี่
อืม อืม
5-6 ปีแล้ว
5-6 ปีคืออยู่อย่างนี้เลย
อืม
ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมเลยเพราะว่าคุณแม่ก็ต้องกลับมาเลี้ยงลูกเองเนาะ
ไม่ได้ทำ
เอาหาเงินคนเดียวเนาะหาเงินคนเดียว
ก็ไม่ได้หาตังค์แล้วไง
ฮะ
ไงก็ต้องทำใจเลยเนาะ
ก็ไม่ได้ทำงานก็กลับไม่มีใครดูแลลูกก็ต้องกลับมาดูแลลูก
เออนั่นไงลูกก็อยู่ใครล่ะถ้าแม่ไม่อยู่ด้วย
อืม คือทิ้งงานมาเลยทิ้งงานมาเพื่อมาอยู่กับลูก
อืม
ก็ชะงักอยู่อย่างนี้แหละ
แล้ว อืม
อืม
มันก็คาช่วงนั้นอ่ะ
อืม
ยอมรับว่าเขาก็ มีเงินหาเงินหารายได้เพราะเขามีรายได้เขาไปทำงาน
อืม อืม
ครับ
นะแล้วเขาทำบ้านถ้ามันไม่มีเหตุติดขัดเนี่ยบ้านจะไม่ออกมาเป็นสภาพแบบนี้
ใช่
นะครับ
แต่ผมรู้ว่าถ้าเกิดจะทำบ้านหลังนี้ต่อให้เสร็จจริงๆอ่ะต้องเปลี่ยนหลังคาเพราะอะไรรู้ไหม
อืม อืม
เดี๋ยวซูมให้ดู นี่ หลังคา มันเป็นสนิมหมดแล้ว
อืมใช่
มันก็หลายอย่างเลย
ดูทำไมมันเป็นสนิมเยอะขนาดนี้นี่
มันเป็น
มันป่วย
นี่
นี่ฮะ FC
มันยามฝนตก
ไม่ราคาแบบราคามันเนี่ยราคามันรุ่นแบบเกรดมันไม่ดีเลยแต่
รั่วรั่วรั่ว
นี่ FC
ก่อนนะก็เป็นนี่แหละ
อืม
เกรดมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ดูครับ FC เนาะ
เอาความจริงปะ
รัก
นะ
ให้เราอยู่ปะ
นี่ฮะ
บ่ต้องว่านะ
นี่ครับ
ร้อยแล้ว
เพราะว่าเพิ่นสังกะสีมันก็เก่าขึ้นสนิมเกินหมดแล้วพี่น้องนะครับ
เลย ครับพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้นะอะไรวันนี้พรุ่งนี้เราก็จะนะจะก่อตรงนี้ FC
อืม
ก่อบล็อกขึ้นมาครับ FC นะ
ไฟมันดับตอนนี้น้องทำอะไร
นะพี่น้องเนาะ
เท่าที่บล็อก
ไม่ได้
โอ้หลังคามันรั่ว
ไม่เล่นเดียวพอนะครับเราก็ก่อขึ้น
มันผุหมดเลย
อืม
มานะครับผมก็ใส่ติด
เนาะนี่
อืม
ตั้งดาวเทียมของเจนะครับผม
สังเกตดู
เออเดี๋ยวเพิ่นเขาบอกให้ฟังรอบนอก
ก็ช่วยกันไปนะครับ FC นะก็
ที่สำคัญอันไหน
ครับ
ลูกพี่ ที่เพิ่นไม่มีเงินแม้แต่จะจ้างช่างเนี่ยเพราะว่า พ่อเขาเนี่ยเป็นผู้ป่วยติดเตียงเขาดูแลพ่อเขาอยู่
นี่ ครับผม
ทั้งดูแลลูกแล้วก็ดูแลพ่อ
ครับผม
นะเขาก็วนเวียนกันแหละพี่น้องใช่ไหมตอนนี้พ่อเขานอนอยู่โรงพยาบาลจักมือละ
3 คืนไง
3 คืนแล้วนะทุกท่านนะ3 คืนแล้วนะครับ
ครับผมนี่แหละครับปัญหาของมันนะพี่
นะ
เรื่องของเรื่องนะครับผมที่นะ
ว่าง่ายหาเงินมาได้รับจ้างหาเงินมาได้ก็มันไม่พอที่จะไปทำบ้านหรอกมันจะพอแค่
อืม อืมแม่น
ลูก
ใช้ในครอบครัว
ซื้อกินและเมื่อวานแกะมะขามจากบ้าน
อืม
นะครับ
เมื่อวาน100บ่ เมื่อวานแกะมะขามได้100ก็ซื้อสุรส
อืม
เมื่อวานเก็บมะขามได้
อืม
มื้อนี้ได้ไป
100 ซื้อ
อืม
ส่งเขาแล้วว่ามื้อนี้
ผงชูรส
ยัง
เรือน้อยดึงเนาะ
อืม
เนี่ยแล้วฝนตกก็บนศาลเลยนะเห็นไหม
เนี่ย
วันนี้ก็น่าจะได้ไหม 100เก็บมะขามนี่
ศาลหมดเลยซีรั่ว นี่ FC
ได้อยู่บ่
บ่ฮอด
ไม่ถึง
มันไปย่างมันนี้ได้ค่านวดแล้วมัน
อืม
อันนี้ก็เมื่อกี้ได้ยังกึมก็ให้เพื่อนนวดก็ให้เพื่อน
นี้
อ่ะ
250ก็ถือว่าช่วยกัน
อืมอืมอืม
แล้วลูกคนเล็กเหมือนลูกคนเล็กรับจ้างใช่ไหมล่ะ
ไปรับจ้างเลี้ยงเด็ก
รับจ้างไอพีนะไม่ใช่ว่าไปเล่นนะ
อันน้อง
<laughs> ไปรับจ้าง
เออ
คนเล็กไปรับจ้างเลี้ยง
เลี้ยงเด็ก
ครับผม
อืมอืม
เด็กเขาให้มาวันเท่าไหร่
ครับก็ 20 บาท
แล้วแต่
แล้วแต่ถ้าดูทั้งวันก็30
เออ
40ก็แล้วแต่เขาก็มี
นะครับ
อ๋อ
ของกินให้
นะเขาก็ยัง
อืม
สรุป
หาใช้จ่ายเองนะเขา
คือชาวบ้านเขาก็อยากช่วยเขาอยาก
ผมได้ไปเล่นได้
ว่าง่ายชาวบ้านเขาอยากช่วย
ช่วย
ครับผม
จ้างให้น้อง
อืม ให้ไปเล่นกับลูกหลานเขานั่นแหละเขาก็ไม่ได้จ้างหรอกเหมือนแบบให้ไปเล่นเป็นเพื่อนอืม
เป็นน้ำใจแล้วก็ไปเล่นด้วยก็ให้กันไปขนมข้าวต้มเนาะ
อืม อืม
ไหนหนูออกมาสิลูก
ใช่
หนูไปไหน
บ่แม่นหนูไปเลยได้หนูไป
ไปแล้วไปแล้วนี่นู้
หนูไปแล้ว
รับจ้างต่อ
ยังนอน
ยังแต่
อื
ไป
แล้ว
หนู
ตอนนี้นักเรียน
ม
กลับมาพักผ่อนพักผ่อน
ปิดเทอมมันนี่น่ะ
อืม
นางนั้นไปต่อแล้วนางนั้นน่ะไปรับจ้างต่อแล้วไป
รับจ้างต่อแล้ว
อืม
เลี้ยงน้องแล้ว
คือเมื่อวานนะได้กึม
อืม
หืม
ได้ตังมาถามแม่ใช่ไหม
วันนี้ได้20วันนี้น่ะ
ทำแม่ไว้ไง
ทำแม่ว่าแม่กินไหมหนูซื้อน้ำปั่นมา
นะครับผม
อืม
ก็เอามาให้แม่กิน
มัน เนี่ยนะครับ
เรา
อืม
เด็กยังรู้
ก็ต้องบอกเด็กว่า
ไอ้น้
จังเลย FC
องคนเล็กอะนะ
น้องคนเล็กเมื่อวานใช่ไหม
เออ
ไปรับจ้าง
วันนี้แหละได้
เมื่อเช้าอ่ะ
20วันนี้ได้ 20วันนี้ก็ให้แค่20เพิ่นบอกนะ
อืมอืมอืม อืมอืม
เลยถามแม่ว่ากิน
ทำแม่ว่ากินไหมน้ำปั่นหนูซื้อมาเพิ่นก็แบ่งแม่คนละครึ่ง
ไหม เด็กคุณได้ยินนะครับ FC
อืม
แล้ว เพิ่นก็เล่นอยู่นี่เพิ่นบอกว่าขอเข้ามาพักเบรกมาหาแม่ก่อน
อืม
มาอยู่กับแม่ก่อนแล้วก็ไปต่อแล้วไง
อืมอืม
กินอีหยังก็สร้างต้องหารสาม
ถามเอื้อย
อืม
คือเขารับผิดชอบนะเขารับผิดชอบ
ถามแม่
ต้องหารสาม
น้ำแก้วหนึ่งกันมาสามคน
แม่นได้ผู้น้อยนี่ได้
อ
แลนืมาเมื่อกี้นี่ก็ถามแม่แล้ว
ม
ครับผมเด็กน่ารักเนาะ
ถามเอื้อยแบ่งกัน
อืมอืม
น่ารักมากเนาะ
มือก้อนก็ได้40
อืม
บาทก็เอามาใส่เก็บไว้
ขนาดค่อยบอกว่าค่อยหิวข้าวนะรู้ไหมนางพูดว่ายังไงแม่
เจ้าไม่ต้องหิวไม่ต้องมีกลิ่นที่เจ้าดอก
ไม่เอาข้าวออกให้เขากินเหรอ
เออโอ้เออเนาะ
อืม
แม่เพิ่นก็เลยบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่แม่ออกเขากินเขาจะไปกินส้มตำ
เออ คำนี้ดีนะ
อืม
นางได้ยินนะค่อยบอกว่าค่อยหิว
อืมอืม
เออน่ารักเนาะน่ารัก
ข้าว
อืม
มากเนาะ
เพิ่นก็
อืม
เป็นเด็กที่
ว่าแม่เพิ่นได้เพิ่นบอกว่าทำไมไม่เอาข้าวออกให้
อืม
คือเป็นนิสัยผู้ใหญ่นะ
เพิ่นกิน
อืมอืมอืม
เขาเป็นผู้ใหญ่
อนาคต
อืม
เห็
ครับผม
อืม
นลูกใฝ่ฝันอยากเป็นอะไรนะ
คนโตอยากเป็นตำรวจกับหมอ
ครับครับผม
อืม
คนโตอยากเป็นตำรวจกับหมอ
ครับผม
อืม
สองอย่างนี้
นางเมื่อกี้นี่เพิ่นอยากเป็นพยาบาลเพิ่นบอกนะ
ส่วนคนเล็กอ่ะคนเล็กอยากเป็นอะไร
คนเล็กยังดอกยังบ่ได้เว้า
เพิ่นเว่าเลยเด้อยากเป็นพยาบาล
หา จ้างอยู่ <laughs> นะครับผม
อืมอืม
นี่ครับเนาะ
นะฮะ FC นะ
ก็
ก็
เพิ่นน่ารักนะ
เราเห็นแล้วเราก็ไอ้นี่เนาะ
นั่นแหละนะคือเราอธิบาย FC ฟังไงต้องนะต้อง
ผม
ครับ
พูดที่จะเข้าใจกันไง
ขนาดพี่เอกไม่มานะเขายังถามหาเลย
ใช่นั่นแหละ
ทำไมวันนี้น่ะพี่คนที่รูดเสาไม่มาเหรอ
เต้นโชว์เมื่อวานเนี่ย
ไหนจะเต้นท่าไหนเขาถึงว่าจะรูดเสา
อาจจะเต้นเลยเราชอบ
กีซียูก็ขอฝากคลิปไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
หลายอยู่เฮือนเลยบ่มีไฟใส่ฮ้อน
เราเดินทางกลับ